อ่าครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว อ่าที่เป่าเสียงไก่ตัวเมีย อ่าเขาเรียกว่าตอบ เป่าเสียงไก่ตัวเมีย อ่าอันนี้ มันจะมีสองแบบนะครับ อันนี้แบบรูเดียว แล้วก็อันนี้แบบสองรู รูเล็กสองรูนะครับ อ่า อันนี้ที่ขายปกติก็ถ้าซื้อหนึ่งอัน ส่งก็ราคาอันละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ค่าส่งไปรษณีย์ส่งด่วนก็ประมาณห้าสิบบาท รวมส่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่าท่านใดที่ว่าสนใจเอาไปไปขายต่อก็มีราคาส่งด้วยนะครับสิบอันขึ้นไปหรือว่ายี่สิบอันขึ้นไปถึงห้าสิบอันขึ้นไป ก็โทรมาคุยได้เลยครับ หรือว่า ติดต่อทาง LINE ก็ได้ ไอ ดี LINE ผมก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง สาม หก แปด แปด สาม อ่าเดี๋ยวเรามาลองเสียง อ่านี่แบบรูเดียวนะครับ เดี๋ยวผมเป่าให้ดูนะครับผม อ่าอันนี้แบบรูเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลอง แบบสองรูนะครับ ถ้าบอกว่าเสียงนี่ก็พอๆกันนะครับ แบบรูเดียวกับสองรู อ่าครับผม อ่าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมอ่าบังรี อ่า เบอร์โทรผมก็ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง สาม หก แปด แปด สาม สินค้าก็มีพร้อมส่งนะครับ มีสต็อกไว้เยอะ โอเคครับผมแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ